สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากวันนี้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นนะครับโดยภายในงานนะครับมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแพทย์นะครับรวมไปถึงครับมีการจัดบูธเพื่อฉีดวัคซีนให้กับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปที่ให้ผู้ปกครองที่มาร่วมงานนะครับนำบุตรหลานมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครับ เด็กๆหลากหลายเชื้อชาตินะครับในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกำลังรับฟังบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลแม่สอดนะครับสอนขั้นตอนการทำ CPR ก่อนทดลองปฏิบัติกับหุ่นซ้อมครับซึ่งนี่เป็นหนึ่งในทักษะที่ทางโรงพยาบาลแม่สอดต้องการให้เด็กๆมีความรู้ติดตัวนะครับซึ่งการให้เด็กได้รับการฝึกอบรมระยะสั้นในการทำ CPR นะครับจะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับเด็กได้ และเด็กที่ได้รับการฝึกฝนในการทำ CPR นะครับจะสามารถช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้ด้วยการรู้ถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำครับ นอกจากนั้นนะครับภายในงานเองก็มีการจัดบูธกิจกรรมอีก 9 จุดครับเช่นบูธแพทย์นะครับบูธทันตกรรมบูธพยาบาลบูธแผนไทยครับบูธกายภาพบำบัดและกิจกรรมต่างๆครับ และไม่เพียงแต่การให้ความรู้ด้านสุขภาพเท่านั้นนะครับทางด้านโรงพยาบาลแม่สอดเองก็ได้มีการจัดจุดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับเด็กที่มีอายุ 6 เดือนนะครับไปจนถึง 4 ปีเพื่อเพิ่มสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กตามแนวชายแดนแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับและมีผู้นำบุตรหลานเข้ามารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้เราก็มีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆเราเข้ามาเจอกับ ความรู้ต่างๆนะครับ ที่สำคัญก็อยากให้เด็กไทยเรามีภูมินะกิจกรรมภายในงานเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ ไม่ว่าด้านการพัฒนาการเด็ก ไม่ว่าจะด้านสุขภาพ ก็ฐานหนึ่งที่สำคัญคือฐานที่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไทยนะครับ คือมีผู้ปกครองหลายๆท่านก็มารับบริการ ส่วนเด็กนี่จะมีเราจะให้บริการทุกวันอังคารตอนเช้า ก็มาในวันที่เป็นคลินิกเด็กดี มาตรวจสุขภาพวัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักรับวัคซีนทั่วไป รวมถึงวัคซีนโควิดด้วย นี่ก็เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้เด็กไทยเรามีภูมิและก็มีความสุขในวันเด็กในปีนี้ครับ
ซึ่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับมีอีกหลายจุดนะครับที่จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นโดยเฉพาะบริเวณสนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอดครับที่ทหารนำยุทโธปกรณ์ในการสู้รบมาจัดแสดงให้กับเด็กๆได้ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปซึ่งเด็กๆก็เข้าร่วมงานกันอย่างสนุกสนานครับนอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมต่างๆครับที่แจกของขวัญให้กับเด็กๆอีกด้วยครับ ครับสำหรับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเองนะครับไม่มีการจัดกิจกรรมวันเด็กมานานกว่า 3 ปีครับส่งผลให้วันนี้นะครับเด็กๆออกมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากครับ
ครับขอบคุณคุณปัดนะครับ